ครับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับของรู้ทันประเทศไทยวันนี้ครับวันนี้อย่างที่บอกนะครับว่าเราจะมีผลงานนักศึกษานะครับของมหาวิทยาลัยรังสิตเป็นนักศึกษาต่างชาติด้วยนะครับเขาได้ใช้เวลาช่วงที่เขาไปฝึกงานนะครับทำผลงานออกมาเรียกว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับวันนี้มาทั้งอาจารย์ที่ปรึกษาแล้วก็ตัวนักศึกษาเลยนะครับเราอยู่กับแขกรับเชิญสองท่านครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร Chutisant Kerdvibulvech นะครับหัวหน้าสาขาวิชา ICT จากวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับรวมทั้ง Marc นะครับนักศึกษาจากสาขาวิชา ICT มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ อันนี้ก็คือผลงานของลูกศิษย์ของดร Chutisant เพราะว่าใช้เวลาที่ผมเกริ่นมาถูกใช่ไหมครับคือใช้เวลาในช่วงที่ไปฝึกงาน
ครับ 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 ครับ
นะครับ
คือในปีที่4นะครับของภาควิชา
ครับ
ICT เนี่ยครับก็จะให้โอกาสนักศึกษาไปฝึกงานในบริษัทต่างๆบริษัทดังๆต่างๆอันนี้ก็เป็นหนึ่งในนักศึกษาที่ไปฝึกงาน
ครับ ครับ อืมครับ
นะครับเป็นบริษัท ชื่อว่าเป็นของออสเตรเลียนะครับชื่อ
ครับ
ESA นะครับก็เป็นคล้ายๆเป็นบริษัทที่ทำเป็น web developer คือให้มีเป็นให้
ครับ
client หรือว่าให้ลูกค้าเนี่ยมาว่าใครอยากทำเว็บอะไรก็มาปรึกษาที่บริษัทนี้นะครับจริงๆต้องเท้าความก่อนว่าตอนแรกผมจะส่งนักศึกษาคนนี้นะครับไปฝึกงานที่เชฟรอน
อืม ครับ อ่าครับ
กับที่ปตท
ครับ
เพราะทุกที่เราจะมีส่งไปที่เชฟรอนกับปตทเนี่ยนะครับแต่ว่าพอดีติดปัญหาเรื่องเขาพูดภาษาไทยไม่ได้
ครับ อ๋อก็คือนักศึกษาเนี่ย <coughs> ก็เป็นชาวต่างชาตินะครับแล้วก็แน่นอนว่าพอฝึกงานในประเทศไทยเนี่ยถ้าไปฝึกงานบริษัทของไทยเนี่ยบางครั้งก็ต้องยอมรับว่าสภาพแวดล้อมหรือว่าการใช้ภาษาของคนไทยส่วนหนึ่งก็อาจจะยังไม่เชี่ยวชาญเท่าไหร่อาจจะมีอุปสรรคบ้าง
ครับ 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 ครับ
ก็เลย
ก็เลยเขาก็เลยตัดสินใจไปฝึกที่บริษัทเนี่ยนะครับชื่อว่าอีซ่าเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับทำเว็บนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับ
เดี๋ยวจะลองให้เขามาเล่าให้ฟังว่าเขา
อ่าครับ
ไปใช้ชีวิตอยู่ในนั้นถึง 9เดือนและได้
ครับ 9 เดือน
ครับและได้เงินเดือนด้วยนะครับ
โอ้
นะครับ
ครับเดี๋ยวลองให้เขาเล่าให้ฟังนะครับ So can you tell us your experience in your internship of I heard that you went for internship for 9 months.
For 9 months, yes.
Yeah, can you tell us all the experience that you had?
Yes, I can. First, I began when I went there it was for 4 months initially, because that's what Rangsit International College requires for me as a senior student. But when I went there, they gave me work and assignments, and I was really busy because they trained me and they teach me how their workflow is and how everything works there. So during my first 3 months, it was actually my probation, and I had to do training, and they had to show me how their organization works. And afterwards, they decided to treat me as a hired employee, like a true employee. So When that happens, I decided to go ahead and ask for 6 more months. So that's why I ended up doing <coughs> 9 months there. And when I was there, I launched 2 websites for clients in Australia.
โอเคคือเขาบอกว่าที่ไปตอนแรกไปฝึกแค่3เดือน
ครับ
3-4เดือนแต่ว่าพอฝึกปุ๊บทางบริษัทเขาก็happy เลยกับนักศึกษาของเรา
ครับ ครับ
เลยให้ทำจ้างเป็นทำงานต่อเลย
ครับ คืออันนี้จ้างแบบทำเป็น internship อะนะครับคือจริงๆแล้วต้องบอกอย่างนี้ว่าที่ทางสาขาวิชา ICT นะครับจะให้ฝึกงานทั้งหมด4เดือน
ครับ ครับ อ่าอันนี้เป็นมาตรฐานครับ
แต่พอดี คนนี้ ทำปุ๊บแล้วบริษัทเขาติดใจด้วย แล้วเขาก็อยากจะได้ประสบการณ์นี้ด้วยเพราะถือว่าได้เป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับเพราะบริษัทนี้มีทั้งมีอยู่ในหลายประเทศทั้งออสเตรเลียทั้งที่อเมริกาเอง
ครับ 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 เป็นบริษัทข้ามชาติอย่างแท้จริงเลย
ครับ แล้วก็อยู่ที่สีลมของเราอยู่ที่ไทยก็จะมี
อืม
web developer เนี่ยนะครับมีทั้งคนต่างชาติและคนไทย
ครับ
รวมกันอยู่ก็เรียกว่าบรรยากาศเป็นใช้ภาษาอังกฤษจริงๆอะนะครับทำให้คนที่จบจากวิทยาลัยนานาชาติเนี่ยได้ใช้โอกาสอย่างเงี้ยนะครับเข้าไปฝึกงาน
ครับ ครับ อืมอันนี้ไม่ก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะครับที่จะมีโอกาสแล้วก็ที่
ครับ
Marc บอกเนี่ยคือว่าได้ทำจริงเลยด้วยซ้ำคือเขาให้ลงมือทำจริงเลยใช่ไหมครับ
ครับ ครับลงมือปฏิบัติจริงเลยครับ
ครับ You actually develop the real website.
Yes,
How many websites did you?
in total 3.
Three.
Yes, but one is the probation is just for training. It's a website that already exists, but they just want me to develop it again just to show I have skills, programming skills.
อือฮึ ครับ ครับ
And then once that's done, I developed 2 other websites. One is a microsite, only 3 pages, very easy and simple. But the other ones was much more challenging and difficult. So 2 major websites that I've launched within that company.
ครับก็เขาบอกว่าจริงๆแล้วก็ที่ไปทำงานเนี่ยคือได้ทำจริงเลยนะครับได้ใช้ความรู้ที่ได้เรียนไปแล้วก็ไปทำเว็บไซต์จริงๆเลยแล้วก็เว็บไซต์นี้ก็คือมีการใช้งานกันอยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวลองให้ทางทีมงานลองตัดภาพขึ้นให้ผู้ชมเห็นนะครับว่าเว็บไซต์ที่ทาง
ครับ
Marc เนี่ยนะครับเขาได้ไปฝึกงานไปทำงานเนี่ย คืออะไรนะครับอันนี้คืออะไรครับ
Can you explain this one?
Yeah, this one is a microsite. It only consists of 3 pages, a home page, a sub page, and a contact page. This is the most basic and easiest thing you can do within that company.
สำหรับอันนี้อันแรก
And it has a mother site, which you see on the upper right corner, Rock Australia Home. That's the mother site, and it consists of many other pages. This one is a commando site. Is this company list of the products which they sell, and it was very difficult. This one, it's called a silver site. When it has more than 20 pages, it is a silver site, and every website that is being made needs to have a control panel, which allows the user to make updates and modification and changes without having to contact the company, which is a
ครับ ครับ
major thing within that company.
โอเค yeah
That's what they do best for the clients.
ครับอาจารย์ช่วยอธิบายขยายความให้ท่านผู้ชมฟังนิดหนึ่งนะครับว่านี่เขาไปทำอะไรความยากง่ายของมันแล้วก็
ครับ ก็คือใน เว็บไซต์อย่างที่ผมกล่าวไปนะครับว่าบริษัทเนี่ยจะรับทำเว็บไซต์ว่าจะมีพอมีลูกค้ามาติดต่อก็จะว่าอยากได้เว็บไซต์แบบไหนนะครับว่าอยากจะ
อืมครับ
สมมติอยากจะได้เว็บไซต์ขายของอย่างเนี้ย
สมมติผมก็เป็นลูกค้าคนหนึ่งก็อยากได้ขายของ
ครับ อยากจะเว็บไซต์ขายของมีขายเสื้อผ้าขายชุดชั้นในต่างๆเนี่ยปุ๊บอยากจะทำเว็บไซต์อย่างเงี้ยจะต้องออกแบบยังไงก็มาติดต่อบริษัทนี้
อ่า ครับ บริษัทที่ Marc เข้าไป
ครับ
ทำฝึกงานอยู่
ครับเพราะฉะนั้นมาเขาก็จะได้ใช้ความรู้ที่เรียนมาทั้งหมดเลยตั้งแต่
ครับ
Photoshop แบบง่ายๆไปถึง
ครับ
HTML การเขียนเว็บ
ครับ
จนไปถึงการทำ PHP การทำฐานข้อมูลต่างๆเรียกว่าภาษาคอมพิวเตอร์ที่ได้เราเรียนมาเนี่ยใน 3-4 ปีเนี่ยได้เอามาใช้ประยุกต์ใช้ได้จริง
ครับ ใช้หมดเลย โอ้โหแล้วเขาก็เห็นด้วยเขาก็เห็นด้วยถึงความสำคัญของสิ่งที่ได้เรียนไป
นะครับ ครับถูกต้องครับ
ครับข้อดีของการที่เขาได้ออกไปทำแบบนี้อาจารย์มองว่าคืออะไรครับ
ผมว่ามองว่าได้ประสบการณ์จริง คือได้ลงมือปฏิบัติ คือทฤษฎีที่เราได้เรียนในห้องเนี่ยเอาไปลงมือปฏิบัติได้จริงแล้วก็ประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับว่าพอบริษัทนี้เขาก็ติดต่อว่าจริงๆมาเนี่ยยังเรียนไม่จบนะครับยังเหลือปีสุดท้ายเหลืออีกเทอมหนึ่งแต่ว่าตอนนี้บริษัทนี้ก็ว่าอยากจะรับเขาทำงานแล้ว
ครับ อ๋อครับ Oh, okay. I heard that this company is interested in hiring you as the future full-time.
Yeah, they did. They promised to hire me full time once I graduate, and I'm very happy about this.
Okay. Why, what make them have good impression on you?
I don't know. I think they trained me when I came there. I didn't.
อือฮึ
They really wanted me to learn, and I learned fast, and that's what they told me at least. So, and I was able to develop and do the assignments and the tasks that they asked me, and so then I guess that's why they decided to hire me.
ครับ เขาก็บอกว่าเนี่ยคือนักศึกษาของอาจารย์ก็คือมีการเรียนรู้ได้เร็วนะฮะเขาสอนอะไรก็ทำได้ตรงตามที่บอกก็เลยอยากจะตัดสินใจจ้างว่าเดี๋ยวผมจะถามเขาต่อว่าแล้วที่ได้เรียนจากที่หลักสูตร
ครับ
ICT ที่วิทยาลัยนานาชาติมหาลัยรังสิตนี้ช่วยเขาไหมนะครับ
ครับ
So are the things that you have learned in the ICT program at the International College help you when you start to work in the real life?
Yes, definitely. This, for example, is a web development company. They make websites, and in ICT, that's one of the basic courses that we learn how to program a few languages like HTML, Java, and CSS, the basic of web development. So it was really easy for me to get into the real work, which they asked me to do, and I guess that's why I managed to impress a little bit while I was interning there. And also, since I'm a foreigner, I'm working with Thai people, I was already familiar and very comfortable working with Thai people, and it wasn't a problem for me. So everything went smoothly, and ICT, everything I've learned there has definitely helped me.
อืมอันนี้คือเขาบอกเลยว่าจริงๆแล้วได้ใช้ทุกอย่างเลย ที่ได้เรียนไปทั้งในเนื้อหาวิชาต่างๆแล้วก็เขาก็ได้สัมผัสกับคนหลากหลายเชื้อชาติอยู่แล้วอย่างในวิทยาลัยนานาชาติเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาไปทำงานจริง
ครับ ครับ
ก็เจอคนจากหลากหลายประเทศทั้งคนไทยด้วยเขาก็สามารถปรับตัว
ครับ ถูกต้องครับ
เข้าได้ง่ายเลยใช่ไหมครับ
เพราะผมอย่างที่ผมกล่าวไว้ในหลายๆรายการนะครับว่าคือในโลกยุค
ครับ ครับ
ศตวรรษที่ 21 เนี่ย
ที่เราอยู่กันเนี่ยครับ
เราจะต้อง รู้จักปรับตัวเข้ากับโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว
ครับ
รู้จักการยอมรับความเห็นที่แตกต่างรู้จักการทำงานร่วมกับเพื่อนหลากหลายเชื้อชาติเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่อย่างนักศึกษาของผมเนี่ยได้เรียนรู้ต้องบอกก่อนว่านี่ไม่ใช่คนอเมริกันนะครับเป็นคน
ครับ ครับ
Cameroon
ครับ
นะครับแต่ว่าเขาพูดภาษาอังกฤษได้คล่องตอนเขามาเรียนตอนแรกก็ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษคล่องเพราะเขาใช้ภาษาฝรั่งเศส
อืมครับ อ๋อใช่ครับ
แต่พอได้มาอยู่ในชีวิตได้ใช้ภาษาอังกฤษร่วมๆกัน มีทั้งนักศึกษาคนญี่ปุ่น คนเกาหลี
ครับ
คนจีน คนภูฏาน มันเกิดการคล้ายๆการเรียนรู้การต้องใช้ภาษาร่วมกันและเกิดการ
ครับ
ยอมรับในความเห็นที่แตกต่างกัน
อืม
เพราะว่าบางครั้งเนี่ยนะครับ อย่างที่ผมอาจจะเคยกล่าวไว้แล้วว่า
ครับ
บางครั้งการเรียนของคนที่แตกต่างกันทางศาสนาหรือเชื้อชาติเนี่ยก็ไม่ได้ราบรื่นไปเสมอไป
ครับ ใช่มีอุปสรรค
บางครั้งเกิดทะเลาะกันผมต้องมาเป็นกรรมการแยกก็เคย
ครับ เพราะมันมาจากต่างวัฒนธรรมกันแต่ว่ามันได้เรียนรู้เพราะว่าอย่างที่บอกพอไปทำงานจริงๆมันก็ต้องเจอต่างวัฒนธรรมอยู่แล้วในโลกยุคปัจจุบัน
นะครับ ครับ ครับ ครับถูกต้องเลยครับครับ
ครับแล้วอย่างนี้เนี่ยอย่างอาจารย์คือคนหลายสงสัยหลายคนสงสัยว่าปกติถ้าเป็นนักศึกษาไทยหลักสูตรไทยก็ไปฝึกงานก็ไม่แปลก
ครับ
แต่พอเป็นหลักสูตรนานาชาติเนี่ยนักศึกษามาจากหลากหลายเชื้อชาติเลยอาจารย์ในฐานะที่เป็นทั้งหัวหน้าสาขาเป็นที่ปรึกษาด้วยก็ต้องมีความซับซ้อนมากขึ้นในการ
ครับ
ช่วยให้เขาไปทำงานในที่ที่เหมาะสมเหมือนกัน
ครับก็ของเราเองจะมีทั้งบริษัทที่เรามี connection อยู่เนี่ยครับเราก็จะส่งบริษัทไปส่งนักศึกษาไปฝึกงานที่บริษัทดังๆ
ครับ ครับ
คือเรานอกจากคือตอนแรกเราจะให้นักศึกษาหาเองก่อนถ้านักศึกษาหาได้อยากทำที่บริษัทไหนที่ต่างประเทศที่เกาหลีหรืออะไรก็แล้วแต่หรือที่ฮ่องกงมีของเราก็ไปทำที่ฮ่องกงก็มี
ครับ หมายถึงว่าเราสามารถให้นักศึกษาเนี่ย
ครับ
ไปฝึกงานในต่างประเทศได้ด้วย
ถูกต้องครับ
ในประเทศที่เขาสนใจ
ครับ ใช่ถูกต้องครับมีนักศึกษา
โอ้โหครับ
คนไทยเราที่เป็นลูกครึ่งเนี่ยนะครับ
ครับ
อยากไปฝึกงานที่ฮ่องกงผมก็ได้เลยเชิญไปฝึกงานที่ฮ่องกงได้เลยหรือยังมีนักศึกษาบางคนอยากไปฝึกที่เกาหลีก็ได้เหมือนกันนะครับ
อ่า ครับ เออ อันนี้คือเราก็ต้องผ่านการอนุมัติ approve
ครับถูกต้องครับ
จากทางอาจารย์ก่อน
ครับถูกต้องฉะนั้นก็เรียกว่าเป็นการเปิดโอกาสให้นักศึกษาเพราะว่าก่อนที่เราจะเป็นปีสุดท้ายเนี่ยก่อนที่เราจะเข้าไปทำงานจริงเนี่ยถ้าเราได้มีโอกาสได้ไปฝึกงานเนี่ยมันจะทำให้นักศึกษาได้มีโอกาสมากขึ้นในการทั้งเปิดประสบการณ์ความรู้การใช้ความรู้ที่เรียนมามาปฏิบัติจริงรวมถึงการเปิดโอกาสในหน้าที่การงานว่าถ้าเราทำงานได้ดีเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
บริษัทเขาก็มีแนวโน้มที่จะรับเราเข้าทำงานได้อย่างของ Marc เนี่ยนะครับที่ได
ครั้บ
ตอนนี้ได้ขนาดเทอมสุดท้ายยังทำ senior project ยังทำไม่เสร็จเลยแต่ว่าก็ได้ตอบรับเข้าทำงานแล้วนะครับ
อืมครับ so เดี๋ยวผมจะถามเขาต่อว่าแล้วอย่างในเว็บไซต์ที่เขาได้ทำเนี่ยมันได้เอาไปใช้งานจริงด้วยหรือเปล่านะครับ So the website that you made for the companies that you intern, that those websites were actually used by your clients and the customers, right?
Yes, they were. The company takes Projects from clients, and the client requests everything they want in the websites. And we ought to, as a developer, you design it exactly as they wanted it. Whether it's the look and feel, whether it's the functionalities and everything they want in the website, you have to make it exactly as they wish.
And they actually in use now
Yes,
at the moment.
yes, they're using it now.
Is it popular?
I think it is in Australia, yeah.
เออ
<laughs> I think it is in Australia.
ครับ
This company is very well known in Australia, and they've made so many websites for other big companies, and yeah, they are used and they are popular in.
Mostly for commercial
Yes, exactly.
purpose.
So.
เขาก็บอกว่าที่ได้ทำไปก็ได้ใช้จริงแล้วก็ในออสเตรเลีย
ได้ใช้จริงนะครับไปขายได้จริงๆเลยนะครับ
คือมีคนเข้ามาซื้อของในเว็บไซต์นี้แหละเว็บไซต์ที่
ครับ
Marc เขาทำแล้วก็ในประเทศออสเตรเลียนี่ก็คือได้รับความนิยมสูงมาก popular ด้วย
ครับถูกต้องครับ ครับเพราะว่าคนที่เจ้าของเนี่ยครับชื่อปีเตอร์เป็น CEO เป็นคนออสเตรเลียนะครับเขาก็เปิดทั้งหลายประเทศอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ออสเตรเลียเอง
ครับ ครับ
จนมาถึงอเมริกาแล้วก็มาที่ประเทศไทยและตอนนี้ก็เปิดที่ชิลีกับอินเดียด้วยนะครับก็เรียกว่าเป็น
อืม ครับ อืมครับ
ประเทศเป็นบริษัทข้ามชาติจริงๆนะครับมาอยู่แต่ว่าคนที่มาอยู่กับที่มาทำงานบริษัทเนี่ยไม่ใช่คนอายุเยอะๆนะครับเพราะต้อง
ครับ เออครับ
เข้าใจอย่างนี้ว่าบริษัททางด้าน IT ใหม่ๆเนี่ยเจ้าของบางทีอายุไม่ได้เยอะละ นะครับไปดูอย่าง Facebook ของมาร์คซักเกอร์เบิร์กเนี่ยนะครับ
โอ้โห บางครั้งเพิ่งจบมาไม่กี่ปีครับ
ครับบางคนอาจจะยังแทบจะเรียนไม่จบก็รีบมาทำงานแล้วเพราะว่าได้มีโอกาสในหลากหลายคืองานทางด้าน
ใช่ ครับ
IT นะค่อนข้างที่จะเปิดกว้างนะครับให้กับคนที่มีจินตนาการค่อนข้างสูงเนี่ยได้เอาหยิบความรู้ที่ร่ำเรียนมาเอามาใช้ได้จริง
ครับ ครับอันนี้ทางมหาวิทยาลัยหรือว่าทางคณะของอาจารย์ก็เรียกว่าเปิดกว้างเหมือนกันให้นักศึกษาเนี่ยสามารถออกไปในบริษัทที่มีศักยภาพแต่ว่าเราก็คอยอาจจะช่วยแนะนำเขาอยู่ด้วยเหมือนกัน
นะครับ ครับ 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 ครับ
ครับไม่จำเป็นต้องเป็นบริษัทที่ใหญ่แต่ว่าเป็นบริษัทข้ามชาติ
ครับ
เป็นบริษัทที่เขามีผลงานจริงๆใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้องครับ
ครับแล้วอย่างนี้เนี่ยในอนาคตอาจารย์มี plan จะขยายในส่วนของบริษัทที่จะมา co กับทางคณะไหมครับหรือว่าก็ดูเป็นรายๆไปในอนาคต
ก็เราก็มีทิศทางนะครับว่าอยากจะได้บริษัทที่ดังๆเพราะอย่างที่ผมบอกว่าพอได้คุยกับบริษัทดังๆเนี่ยได้นักศึกษาก็จะมีโอกาสในการไปทำงานต่อในอนาคตได้หลังจากที่เขาจบการศึกษาเนี่ยนะครับแต่ว่าเราก็มองว่าบริษัทดังเนี่ยมันมีข้อดีเรื่องการมีชื่อเสียงก็จริงแต่ว่าการที่เขาจะมาดูแลใจเอาใจใส่นักศึกษาของเราเนี่ยอาจจะได้ไม่เต็มที่คือมันต้อง
ครับ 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 ครับ
trade-off กันระหว่างข้อดีกับข้อเสียคือถ้าบริษัทเล็กหน่อยเขาก็จะมาดูแลเราได้อย่างดีนะครับ
ครับ
ดูแลนักศึกษาของเราได้อย่างดีมากกว่า เพราะฉะนั้นก็จะดูค่อนข้างดูเป็นตอนนี้ยังดูเป็นเคส by เคสไปแต่ว่าในอนาคตก็อยากจะทำให้เป็นระบบมากขึ้นว่าเราจะบริษัทไหนที่มีแนวโน้มที่จะ take care เราดีอาจจะบอกต่อๆกันมาอย่างเงี้ยนะครับอย่างบริษัทเนี่ยถือว่าได้
ครับ
เลี้ยงดูเรียกว่า
ครับ เลี้ยงดูและได้เลยล่ะผมว่า
ทั้งเลี้ยงดูเลยทั้งจ่ายเงินให้นะครับเพราะฝึกงานจริงๆทั่ว
ครับ ครับ
ที่ไปทั่วๆไปนะครับจะไม่จ่ายเงินให้แต่นี่ก็ให้เป็นเงินเดือนเลยถึง14,000 บาท
แสดงว่ามี
นะครับ
ประสิทธิภาพในการทำงานมาก
ใช่ ครับ
หลายๆครั้งครับอาจารย์บางทีไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์หรือพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยพอรู้ว่าลูกหลานเราเนี่ยหรือว่าลูกศิษย์เราเนี่ยจะออกไปฝึกงานในบริษัทข้างนอกเนี่ยเราก็อาจจะมีความรู้สึกนิดนึงแล้วว่าเอ๊ะก็ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกัน
ครับ
หวั่นๆใจเพราะว่าเอ๊ะเขาอาจจะไม่เคยทำงานมาก่อนเลยแล้วเขาต้องไปทำรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อาจารย์เวลาจะส่งลูกศิษย์ออกไปอาจารย์มีข้อแนะนำหรือเทคนิคอะไร บอกเขาหรือกระตุ้นเขาไหมครับเขาถึงออกไปแล้วทำสร้างชื่อเสียงให้กับทั้งตัวเองและทั้งกับมหาวิทยาลัย
ก็จะมีหลาย ๆ อย่างที่สอนนักศึกษาไปนะครับไม่ว่าจะเรื่องการตรงต่อเวลาว่านักศึกษาไปเนี่ยเราต้องตรงต่อเวลาคือบางครั้งเป็นเรื่อง
ครับ
basic ง่าย ๆ แต่หลาย ๆ มหาวิทยาลัยอาจจะไม่ได้ดูตรงจุดนี้แต่ของเราเนี่ยผมจะบอกเลยว่านักศึกษาเราต้องตรงต่อเวลาต้องพูดเพราะคือจะไปพูดคำหยาบคายในบริษัทเนี้ยไม่ได้นะครับเพราะว่าเราเป็นคนที่มีการศึกษาแล้วเป็นคนซีวิไลซ์แล้วต้องรู้จัก
ครับ ครับ อ่า ครับ ครับ
การวางตัวในสังคมว่าจะทำยังไงรู้จักการควบคุมอารมณ์เมื่อการมีความเห็นต่างขึ้นมา
ครับ
เราจะแก้ปัญหากันยังไงนะครับ
แล้วเข้าใจว่าอย่างในหลักสูตรนานาชาติเนี่ยจำนวนนักศึกษาก็ไม่ได้เยอะมากเพราะฉะนั้นความใกล้ชิดของอาจารย์กับนักศึกษาก็มีส่วนไหมครับที่เวลามันใกล้ชิดกันมากๆนักศึกษาก็อาจจะเกรงใจอาจารย์แล้วก็ไม่สามารถทำพฤติกรรมที่ไม่ดีได้แล้วก็ต้องตั้งใจทำงาน
ครับ ครับ ครับถูกต้องเลยครับเหมือนเราดูแลได้อย่างใกล้ชิดทั่วถึง
ครับ
คือพอนักศึกษามีปัญหาอะไรผมก็จะลงไปคอยดูแลจัดการว่าอย่าคือยับยั้งไม่ให้เกิดปัญหาเพราะ
ครับ
อย่างตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยผมยกตัวอย่างเลยนักศึกษา
ครับ
มีคนนึงเป็นชาวภูฏานอีกคนนึงมาจากนอร์เวย์ทะเลาะกันผมก็จะลงไปว่า
อันนี้ก็แล้วแต่วัยรุ่นก็มีโอกาสทะเลาะกันได้
ทำไม ครับว่าทำไมมันถึงมีปัญหาอะไรกันให้คุณผมสอนว่าคนเราอ่ะต้องรู้จักเรียนรู้เข้าหากันโอเคทุกอย่างมันอาจจะไม่ได้
ครับ ครับ
match เหมือนกันหมดแต่ว่าเรารู้จักการเรียนรู้จนสุดท้ายก็เป็นเพื่อนกันไปได้อย่างดีนะครับ
ก็เรียกว่าเราก็ช่วยแก้ปัญหารวมทั้งถ้าเรามีอย่างกรณีของ Marc เนี่ยก็คือว่าเป็นอาจจะเป็นเรียกว่าเป็น success case ก็ได้คือเป็นกรณีที่ประสบความสำเร็จมากแบบนี้อาจารย์มีการหยิบยกมาเป็นการกระตุ้นนักศึกษาคนอื่นๆ
ครับ ครับ
ด้วยไหมครับแบบนี้
ผมก็จะยกตัวอย่างในคนไหนประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับก็จะมาคล้ายๆมาพูดถึงให้รุ่นน้องๆได้ฟังให้รู้จักการ
ครับ
ได้รู้จักการเอาการเรียนแบบนะครับเรียนแบบในทางที่ดีว่าพอทำยังไงจะต้องตั้งใจเรียนยังไงในห้องนะครับว่า
ครับ
Marc เนี่ยนะครับว่าเขาก็ตั้งใจเรียนมาตั้งแต่ปีหนึ่งปีสองผมตอนที่เขามาใหม่ๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายแต่ว่า
ครับ ครับ
พอเขาเข้ามาเรียนได้มีเวลาเรียนหนังสืออ่านหนังสือเนี่ยนะครับก็จะทำให้เขาได้มีความรู้ไปทำงานได้จริงปฏิบัติได้จริง
ครับ อืมครับเดี๋ยวผมจะลองถามเขาบ้างว่าอะไรที่เขาคิดว่าอาจจะเป็นเคล็ดลับทำให้เขาประสบความสำเร็จนะครับ So what do you think is perhaps the techniques, okay, or your ability that make your company, the company, what's the name ชื่ออะไรนะครับบริษัท
Exactly.
Exa
Exactly.
Yeah, EXA, that they decide to get you or to hire you as their employee.
The first thing was within that company, since they have a branch here in Bangkok, we have to be, as developers, we need to be in constant communication with Australia.
อือฮึ
And since they have many Thai developers, the many employees, Thai employees, some of them have some difficulties communicating with the managers in Australia.
อืม
So me being able to speak English just made some tasks easier for me.
right
Although some of them were very good, better programmer, they had better skills, but when it came to the communication with Australia,
อือฮึ โอเค right
it made a whole difference.
ครับเขาบอกว่าเรื่องของภาษาเนี่ยเป็นข้อได้เปรียบของเขาเลยสุดท้ายก่อนจะหมดเวลาเพราะว่าเวลาเหลือน้อยเต็มทีแล้วครับอาจารย์สุดท้ายอาจารย์คิดว่าภาษาอย่างที่ Marc เขาบอกคือหัวใจอย่างหนึ่งไหมครับที่ทำให้เขา
ครับ เพราะว่าอย่างที่การเราจะสื่อสารกันได้จากคนหลากหลายเชื้อชาติเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
มันก็ต้องมีภาษากลางฉะนั้นภาษาเนี่ยสำคัญมากในภาควิชา ICT ของผมเนี่ยนะครับก็จะเน้นมากให้ภาษาเนี่ยทุกคนจะต้องได้แต่โดยตอนเข้ามาแต่ละคนก็ไม่ได้เก่งหรอกนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็จะได้กันเองเพราะว่าเขาได้เรียนรู้จากสิ่งแวดล้อมแล้วก็ได้ในห้องเรียนต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ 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 ครับเอาละครับวันนี้ก็เรียกว่าได้รับความรู้แล้วก็แง่คิดมากมายเลยนะครับคนเราถ้าตั้งใจทำอะไรแล้วก็หาความรู้หาทักษะให้กับตัวเองนะครับก็น่าจะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากนะครับวันนี้ขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร Chutisant Kerdvibulvech นะครับหัวหน้าสาขาวิชา ICT จากวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับแล้วก็ Marc นะครับเป็นลูกศิษย์อาจารย์เป็นนักศึกษาจากสาขาวิชา ICT นะครับวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยรังสิตครับขอบคุณทั้งสองท่านครับ ครับสำหรับรู้ทันประเทศไทยวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับติดตามรับชมได้ใหม่นะครับจันทร์ถึงศุกร์ 6:30 ถึง 2 ทุ่มวันนี้ผมดนุวัฒน์สาคริกและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ